เอาครับผมนี่แหละ <laughs> วิธีการ
ดูดิ
อะไรนะวิธีการอะไรนะ เขาเรียกอะไรวะรีดแป้งครับรีดแป้งไปธรรมชาติเลยครับผม
นี่
<laughs> ใช้ขวดอะไรนะ ขวดน้ำมันหอยครับผมน้ำมันหอยครับผมรีดเอ้ยเธอจะรีดใหญ่กันแล้วได้ไงอ่ะบ้าเปล่า เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่เยอะเดี๋ยวก็กดเอาไป
อ๋อกดเอาให้เล็กลงโอ้โหดูครับผม แป้งกุ้ยช่ายครับผม <laughs> รสเสร็จครับผมเสร็จแน่นอนครับผมอย่างนี้โอ้โห อันเบลเลอร์เลยครับผมดูครับโอ้โหครับดีครับ ดูว่าจะทำได้กี่อันทีนี้ถ้าเกิดทำอย่างนั้นมันได้กี่อัน2 อัน 3 อัน
4-5 มั้ง
รีดทีนึงได้ 4-5 เลยเหรอ โอ้โหครับผมเนี่ยครับผม ดูนะครับการรีดครับเนี่ยนี่รีดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับผมรีดออกมาเสร็จก็จะเป็นแผ่นนี้เขาจะตัดครับผม เขาจะใช้อะไรนะ
แม่พิมพ์
กระป๋องครอบครับผม
เขาเรียกแม่พิมพ์เขาไม่เรียกอะไร
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์
แม่พิมพ์กดนี่ไง
ครับผมนี่ครับอุปกรณ์นี่กดครับผมกดไปแล้ว1 อัน ชุบแป้งก่อนนะแล้วกด2 2กดได้กี่อันครับ เอา3เอา3เอา4เอา4เอา5เอา5เอาโอ้ได้เยอะครับผม5 อันแล้ว5 อันแล้ว
ถ้ามันติดอย่างนี้
ติดก็ดึงออกสิโอเค5 อันได้5 อัน ครับผมโรยหน้าด้วยแป้งครับผม เอา6 อันครับผม6 อัน 6 อันไม่พอได้หมดกี่อัน7 อัน นั่นไม่ได้แล้วนั้นไม่ได้แล้วนั้นมันเล็กไปนั่นนะ ต้องรีดต่อ <laughs> รีดต่อรีดต่อ เอาไป7 อันฮะ เป็น7 ชิ้นนะครับผมดูครับผมทีนี้เก็บแล้วครับเก็บมาสะสมมาใส่ครับผมนี่1 2 3ครับผม
ต้องให้มันมีแป้งด้วยถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันติดกันอีก
4ครับผม 5ครับผม 6ครับผม 7เด้อสิบอกให้เฮ้เฮ้ครับผมมาครับใครอยากมาเรียนกับอาจารย์นี่ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับผมใช้อุปกรณ์บ้านๆเราเองทั้งนั้นเลยครับผม นะเสร็จแล้วก็รวมต่อครับหมัดอะไรนะ เอาใส่ปั้นต่อครับปั้นต่อ
ปั่น
พอปั้นต่อเสร็จแล้วก็จะ เอาผสมแป้งหน่อยนึงกิ้งใหม่กิ้งหน่อย
รีด รีด
ทีนี้ก็รีดอีกครับผม
แล้วก็ไถ
รีดแล้วก็ไถครับผม <laughs> ดีไม่ดีคุมถุงดำด้วยครับผม
รีดไถ
<laughs> เอาถุงดำคลุมหัวหรือเปล่าวะจะได้รีดเยอะๆ <laughs> รีดไถเยอะอ่ะโอ้โหครับผมเอาละครับผมมานะครับนี่ครับนี่ วันนี้ดูวิธีการเลยนะครับผมไม่หวงสูตรเลยนะครับผมให้ดูทุกคนเลยครับผม <laughs> นี่ ใช้ซอสครับอะไรนะน้ำมันหอยขวดน้ำมันหอยครับผม ต้องมีน้ำมันหอยนะหนักๆหน่อยจะได้กดดีๆครับผมนั่นเราก็ใช้กระป๋องครับผมนั่นแก้วนั่นนะ แล้วก็แม่พิมพ์เขาเรียกแม่พิมพ์ครับผม แม่พิมพ์ถ้าพ่อพิมพ์ไม่รู้จะเป็นยังไงนี่แม่พิมพ์นะเนี่ย โอเคครับผมได้อีก3 อันโอเคหมดเลยเหรอ หมดแล้วเหรอแป้ง
นี่ไง
อ๋อยังอยู่อีกเหรออยู่อีกเยอะเลย
ร้อนอ่ะ
ครับผม
เหงื่อเต็มเลย
ครับผม ก็ให้ดูนะครับผมเป็นแนวทางในการทำนะครับผม อ่ะดูแค่นี้พอวันนี้เนาะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะเข้ามาคุยกันเข้ามาหนุกหนานอย่าไปคิดอะไรมากมายอย่าไปซีเรียสกับช่อง ชนะทุกทิศ channel ชนะทุกทิศเฉยๆไม่ใช่ channel <laughs> พูดผิดกับสายชน channel คนละอันนะแต่ว่ามันคือบริษัทเดียวกันเนาะ <laughs> นั่นแหละดูเอาครับผม คลิปนี้สวัสดีครับขอให้ทุกคนเข้ามาดู
อือหือ
ทำให้เป็นนะครับผมทำให้เป็นให้เป็นจะได้ขายได้เฮงเฮงรวยรวยครับผมสวัสดีครับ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 